มาสุุง้งายวิยาวนาทีแห่ไรตรัตการนวันที่10เอสดาคมที่ 12, 15, 15, 15. คิองเฮงเาวหากะเมื่อไรเขาขับมาตัวเงงอ,รรองเอาไล์ปลดของวายเสียสิ่งของสิ่งมักเตียบเย่ยวกว่าวงกางที่เอียงเออีและซึ่งห้างเขียอีซเ่งนเบ็นเจนดีละสิบก,กว่าในอะไรเป็นการทัศน์างเงาไล กล่วคนมาลองมีบเงี้ยนหมาหูเจอนั้นหลายปอกหลายกรรมป้อเป็นเช่นนั้นอ่รอดไหลลองติดต่อเลยทำกันเสียนป้ายก็ยำลาไปลึงสุดมาเปียนสนาปัญหาค้างเทียนนี่หิมกันกินเมืองใดลึงสุดมาก็ภายแล้วภายนึงติเลยตายปีดนอนตั้งหลาเจ้าของเ่อน มีน้ำกัดห้ามีน้ำกัดห้าขวดไก่สีด้วยก้อยจำเฮ็หดหีลาโนอปลาเลยกุสุการตายเอออ้นป่องซสิน่ะตาได้หมอป่องเห้หมอคหางเห้การานกุยเ้อาะเขาปอกขึ้นปืนอ่ำถึงมาเลยโอป่าลงของเสียวขึ้นถึงใดจับถึงใดยามลาไปอัานเขาอยู่บนห้อ,อง อันเปื่อนมาตึกมายือเจอในติเลยฟั่งในสตีเอาไว้ยอดหังจ้างตุกติ่นเครื่องมือเปลือนความหูเปล่าหลงร้านไว้นั่นน้มพิษเมียนีๆปีนอนังกันเปื่อนมายือเฮาควรเมืองเฮาปีน้ำหูน้ำตาแล่งยาสาบมัน เร <sy> <yet> ื่องสุดมาเข้าไหลถอยแลบอกขึ้นปาดีเมื่อสุดที่ได้ก็ลัดวาคุณสาสองเงอร์ควดีเข้ามาเข้าหลูหุมมาหามิสิได้ยือเจ้าสู่เขาจะในก่อลาดสิไหกุยกะลืมบ้วนว่าจังตเป็นเครื่องมือเปา้องู่เียเ ก็ห่องเส้นได้อยู่เอ้อันนี้ฮาลิมหันก็นั้นเนี่ยปารีมอซุ่นเส้นได้ก่ออยู่ไรเลื่นสุ่นมาตีลำลองคือตอนอันมีหัวเสียงหัวเฮ่ห้าฐานหินลินกำผพะเจ้าในเนี่ยเจริเขาก็เฮียงซึ่งเสหลืบลำรวยมิลองขี่เน็ตเก็ตเตียงแล่ เยียบยาหมอหัวใจยัดอีกเขียวยืดแบบเสื่อมตั้งนำแด้ผู้คนจีได้จะได้กันเนี่ยเขาต้อเป็นเครื่องมือเหมือนกันค้างซ้ำต้อเป็นเครื่องมือเฉยเขาป้าที่ยังรู้กันยศสังเกตว่าจึงนั่นล่ะสามปีน้องสีไวยลีติดต่อโอเปอเรชั่นหนึ่งศูนย์สองเจ็ด ท้ายออกมาปฏิบัติการหนึ่งศูนสองเจ็ด,ดตึกมาตายมาเย,ยี่ยงกองเปี่ยออกมาเรื่องสุดปลาลอยลาา่าปลามึงอลอยปีนี้เข้าเมื่งเขียนอีเอข้าขังที่ไรเมื่มึงขังเออไอขังอันมันตึกมาตายมามันก็คัดใจที่ไรเข้าขขฟังตึกซจอมเจอไหนรู้ฮาดิวาจิ เออพี่น้องท่านมากันวนด้วยว่าอุลีอันว่าลิอยู่ะอันว่าคุมังินสีตึกตึ้อกาวก็เลยนำสีมาเมื่อเลยน,นำสีนนำเก่าเพียงครึ่งหา้าวนด้วยบ้าหาเทียบขนาดยี่ไหนมันมีมาเอาไว้เสียนไปยุกยองหัวเป่าหลงได้สนใจซอมซึกยาวสึกยามลานว่า เข้าจังตัวเปลนคืนมือเปือนเอคุกาเป็นที่น่ะดึกกันมาตายมาเข้าตายหาเพื่อนตายเปลียนลิ้นเขาเข่าไรหาเพื่อนะไรตีนยเอ้าตีเนอทำไมลืมสุดมาไห้ซึกขังก็จ่อยติจ่อยตายลืมสุดมาสม่าปอเมื่อยให้อันไ้มึงลอยปีเน้เขามาเฮ็ดไหนก็ สาม,มีมาเอาไว้ค้างต๊เปินเครื่องมือเจติดเจยืนของเปียวสิบสองซีเวียงนั่นอัมมีมาเยาทำเจค้างถอยลอยนักปลาสิบสองซีเวียงเน,นี่ขนนักปลากดขายนำพการ์ดปีนออะไรกดขายนี่มันจะลอยยืดไรคะมันเป็นค้างยื้ลร สั่งให้ว่าเอาตีเปิ้อันนั้นก็รอบ้าหลวงตาเรา,า,า,าเรื่อนไม้พงตาพง,พงจบกมันเป็นที่ไหนเอาไว้ก็นเชนในพระรุ่มต้องเป็นเครื่องมือพระา้าเชนในก็ต้องเป็นเครื่องมือปองจ่ปองจ่เอาตีเอามือเสยหยุดยังขามาในเมืองไทยก่อนหานเมืองไทยเขาหุ้นส่วน เจ้าเงินซามาลงอารางเสแห่คำทานหินดินกำผาป่าไมะ่ถึงคือผู้ของน้ำมึงได้อะไรหัวหน้า,หนนาป้องสู้เขาดีไรกว่ามากันเขาอ่มมาใส่โคสิร้อยเสมาติกมาตายเป็นกบเป็นกองไรหรอกอะไรอีกสั่งหรือยังตายหาาพี่นอ้องกูเจอกูลองมันมีเสียงดังของมัน มันมีรองมีตาของมันมันมีดีกว่าดีมาของมันเงาไร่มันเป็นีนที่ไหเที่ยงภายเที่ยงด้านหนึ่งขังในย่อนือวัวมันเป็นเกาหลีขี่ก็หันว่ามันเป็นเกลืองเมืองมันตกมาอยู่หิมหนีจับซื้อในจังเมียนหูเป็นตาของอเมริกันเออขี่ก็ไม่จุบกลัวขีโ่โกง สม,มินงคืงมือของขีมงงงขงงข่มืองหลงทางก้ามขี่เมืองหลวงใคร่ใครเป็นนีสังก็สงมาดีขี่กู้ข้กกขางขี่กูก้ข้างก็เจากกา็ดาดพันตันงน้าก็งามมือเส้นยาว่าจุมจ่มหนั่นจุ่มหน่เมื่อรีกันเมื่อนึงเมื่อเตียงหักันเปลี่ยนบ่อยแห่งฝึกหน,นึงนงน่งปีดน้บนาบางไงจุมม่มไม้พงตาพงโจกเขาฮักหลังจือคือฮักล ắng, หกลังปีฮักหลังน้อง ทักหลังที่สูกอํำหู้กุุงกุุงอันว่านั่นมันปองาอีสังนี้พอเขาปองจะง,ง่ายๆนะี่พยายามมีนำ้ำใจดีอเขาพยายามเป็นกวนเตียนจุกมือจัดมือเขาขึ้นมือเขาลงนีเ่เมื่อเขามีสั่งพยายามจ่วยเขียมเขาเองกุุงนี่ไม่ได้เป็นแะไ เาสียไปวนเลยแด็กใจ่มใจฮะในพี่น้องข้าวขาก็เจียนซาเลยดอกเตี้ยงขึ้นกุ้งมุนเนเปื้อยยามจ้วยเถียงตั้มเถียมปันเฮีงตัวหรือให้เขามีวันเมือนด้นตงแม่เข้าหล่อผู้กุ้งมุนมนําจะว่าลูกก็ห่อไปเปื่อยจ้าพอมีเข่าเลี้ยงเข้ามาเด็กเมื่อเข่าเลี้ยงเยอะมาปดีดวงวหากินอก่อไปพอเมย์ได้ันจะลลยโย,ย่เปื้อเฮ็ดน่ยเม่อนั้กวนลืมกุ้ง ไต่เอาเดีลาเสร็จเหมือนเชนีไม้พุงตาพุงจ๋เขาวัน,มนเมื่อไรพี่น,น้องท้งหลายลำบบเบ็ดโคเขียวในแอรีโคเขียวในซึ่ง้ลายพขาแม่เพื่อพ่อสอนการเงาเงินวางให้เขาคานั่นพ่อนมันพึกอคนนั้นนำน้หลายปอกหลายกั้ แทนใต้เมืองผู้หีกค่ะสุดที่นั่นเมื่อเขาเย่าออก็เอากองอาปันเขาซะอน,นอะไรก็กำหนดเนีน่ยเขาประจมุมาเขาเป็นชาวขึ้นเมืองใต้หลังนั้นจอยกันตึกมนันหลังเมืองใต้ได้กัดเยนให้เหน่งเออเขาก็หมอป่าหมอหลานหมอเป่าเป่าส,สดๆตุ่นน้องตาคงโจอมาสอนการดีว้าให้อะไรก็มีพี่น้องกันไง เดเมื่อก็มันมือจู้สู้กลองสู้กันอํำพึงมาลัาป่าป่าดมืองูง่ได้เ้าขาคนเปลี่ยนนาตีตังเมืองอยู่้าเมืองเย็นนำตูซิ่น่เอากองใชไดตปันป่าดเมืองซ้ึงได้ย่างเขาสามปากป่าดเมืองซุ้ึ่ได้ลมีหมอกเปียมือนั้นที่เราได้ผีีโวเขียวลุยเหยซุ้มหลวงปอกหนึ่งเส้อใดก็ห้องหลุดดึงอ่ะสืบเสียนั่นไหม จะในอีก็ข้อโคเขียวว่าผู้เขียนห้าในป็นอาซีอะไรมาตรงหนึ่งกดขายน้ำพักกะมาตรงหนึ่งหมูเจน้ำคำน้ำตูสีปอซึ่งด้อืมดันกว่าถึงกดขายคนสาธอนได้เอาหลัวคงมันลืมล้ำรวยเออเห็นไหมข้อโคเขียวโตบเท่งอ่านเขาข่าละขวางว่าไต่ต่อไต่ติดการเหมือนนั้นเออซึ่งในซ้อนการบัน 不管咱在读本天啊，不管，企业、企业内央、央党、party 嘛，属于当代，属于当代。外在内边哪样来？零零啊，零零啊，乙肝、乙灰、零两、零零破，有地上的买空单，空缴单，的。真考拉他唔得，黑个 คนคนเดียวกันนี่มันหลุดไหลซีโยหลุดไหลไหว้ายหลุดไหลจใจแถมหลุดไหลหักกันว่ามีหลังคนว่าเผาะกันนี่ได้ยึดถือยึดเกาะกันนะยึดถืออยู่ต้องมกันปีหน้าเขาบอกสองมาเชนี่เขาส่งคนหนุ่มกับพวกคนสอนการดีเพิ่งขงังขังเหมือนผู้มีจ้านิ่งหนึ่งแต่ได้ยิบซึก้าทิ้งซึก้า คุณนี้ตั้งขึ้นกว่าห้าเนี่ยปวดถึงตนนั้งค้างอ้าวเพื่อสอนการปัน่นตีในเฉลี่ยเขาก็ยันดีมือข้างยิบหยวนแอฟสี่กับไม่บอกว่าเงาวนข้างวันหูมือนั่นเนี่เลี้ยงหาเลี้ยงหาเลี้ยงหาไล่กองไล่กลางไล่ปิญญาการซื้อเอาก็ไม่ลืมส่วมาดึง ฮักห,หลังค้างขี่ไอ้เอีเจเรียนกว่าฮยูเออฟสีันว่าอันหเอออะรมอกรนไรก่อนยุมยำว่ามันตั้งนานเลยมันเดียักหลังว่าแห่งกำหนึ่งมันเดเรียนอะฮักฮะพะปีนเรื่องไหนเต้ลองยุมย่มยำเลยไว้วางใจกันกคอนเพมียาย้อนไม้พงตาพงโจ lên, cầu mi lòng lì lóc chopper cho ma vân linda lindae bó, bó măng yêu mày bó mặt mày singer măng à, mà, à, mày có mày biên quê mày để hát lòng vào lòng anh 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 อันดงตินอนลาลังปัก <c oughs> ปองการมามือเึนยามกูชิกูุง่งอันดอกสุรีติดตอมาปอดหอมสิยกาอันว่าใจเห็นจใจแห้งสสเีตรใจติกอยู่ที่ไหนไหลกูเลยิม้มตีไลยโย่าส่เตี้ยนนีที่ไหนป้ากับไเล็พมันเตี้ยนนียาวได้หักหลังไหลไว้ยมือเดี๋ยวได้มาเดียมหักหักหลังปีนาว่าเอากา ปลนนี่ยนเาครับกลับมาเราสังกตเห็นว่าลายฮักหลังกันเปลี่ยนตอนตอนลายเป็นเครื่องมือกันเปลี่ยนตอนตอนโคเขียวตบเป็นเครื่องมือเขียวในปัดหดึงสุดมากก็งาใจกินเลยสุมาค้างก็เป็นเครื่องมือร้อยกดขายนำพักกามเมืองจี ใจตีก็ตายอ่ะมีมาเราก็ไม่ว่ามือมึงสวยเขาแม่อม่ร้ยอ,อย,ยเฉนี่ยซ้ำตัเป็นเครื่องมือปองสู่เขาขี่โกกลางเขาแทงกำหนึ่งตัวเป็นเครื่องมือใจกินกันในเป็นตอนเป็นตอนเข้าหลุมหมอตัวที่ไหนเอาไ้เรื่องสุดขคดล้ว่าก้อนหมักตาคุยหั่ไกจเลยหมอวันกว่าวิสัยทัศน์ในทางการเมืองการทหาร โวัวปลาหลงห่างเสียเอาขึ้นสิ่งใดจับสิ่งใดเสียนไปเมืองอาไม่ได้บรรจาตัวหันไก่เข้าจั่างตุเป็นเครื่องมือเบนเออร์เผวาเข้าเมืนตุเป็นเครื่องมือล่ะวันวันไี้โคเขียวว่าเป็นไตโคลายเป็นไตตับสิึงไดหนันเข้าเหมก็โคลายตุเป็นเครื่องมือเผื่ออะไรเป็นขาหิปอเผข้าเหมก็โคเขียว ตกเป็นเครื่องมือผาแลเปลี่ยนคาบจับสิ่งใด้นอะไรเี็บข,ขีมือได้ในอไรด,ด้วยถึงเพียงนิ้น,นคุกเข่กอติ้มหยิมยามาใส่ยาลยมุงมองหันไปไหนเวก้าการเยวขากะตกเป็นเครื่องมือเปืน่นเป็นช่อกินเปืน่นไส้ินเปลื่นเอาสายเลีนเสื่อไนว่ย่างเงินเื่อจานบมืบว่าเท่าไรทาอะไรสางเนจางซุ่มหลุดลักหรือหลุดเลียดหลืปลอมใจ ลองจืดจาน้านเมืองนี่พอซุ่มไวยอมันอำว่าซุ่มตัมบห้ากลุยซุ่มปลาเปี่ยนดินวันเมืองจือพันจือเงินจือคือนี่มันเป็นยังไงปีนาจาคือเมืองสัตว์อไอันนี้ลองทกเหน็นคึง่งมือกันตีเสียไปาอามาตรวจอไรใครนีเดี่องเขาคา่ดวิก้กาหลายก็เตรียมมาว่าเงาไร่ขางเขยแล ฉี่อะไรจุ้มไม้พงเขาเนี่ยตียาวทีไรเพราะว่าตาพงเจ้าไม้พงเขาใจขอความว่าเม,มื่อร้อยปีนี้ตื่นทีไรมีตับสิกเฉลี่ยก,กู้ยี่ปอนี่ยตีไรดึกอ่ะเฮ็ดสังเลข้งตีไรของความเฉลี่ยละที่เอียนเอียเปลี่ยนพืยลูกดีแล้วมามึงมามีละ อันน,นี้ขังนี่ลาจิ่เลยอมีมกองเก่ากันกนัมีเงินเกาน่าก,ากนันมีปิญญาเก่า่ันปุริด้านเก่าพึกกว่าวันเมื่อไหรมึงมามาลืมลำลวยต้องใอยอยช้มียวฮ้ามาหลืมลำลวยให้จุงมเขาออกมึงได้ปอนอมูุ่งคุณหมุนเงาทีไหนขางเข้าก็มีลูกกอง พออ่ำแค่เอาลองดีเิเลอุกันก็เจอายกองนั่นเองจมตัวนั่นนะ่ะขางก็ได้เปลี่ยนมาจีน,นแดงในขางเขาเนี่ยเขาละลายแห้งซึกเขามีอยู่หนึ่งหมื่นยก็จูงไม้พงตาพงโจเขาเนี่ยนำนาก็อ่ำหรือไร้ทยที่นำเสกพวกเขียวอีดอิดขนาันก็เว้ย่ะ ปุงมเดียบม,มันก็าขายนำพักกาเมืองจีเมืองหมิดเมืองดีทีะ่ะรสิมปาทได้เงินไปค้างเดิม,มอยู่สองเหียงในเดิยมยอมอีนออะไรถามาปุ๊บปีกันนั้นเขียนอีมาได้เตได้นนมันในขามในอยู่ห้าในมาตายก็ซื้อว่ดตายแล้วเบียง,งก็จะซื้อกลัววัดมาตายซื้อว่ด อันนี้ใครหลาว่าอํำงามกันสีตา,าเขาขำะลยลอวไม่ได้เป็นเส่้เหมือนมาย้อนทนั่หละเฉยนีนทุกย้อนเธอเปลี่ยนนาเสื้อแบฟางทึกรู้กูวันไหนหนังหือป้องสู่เดียมาจอยมันหนังหือกูกลางเดียมาจอยมันอ่านเดินมาจอยมันก็เป็นคใครเหตุทันีิดินกัผภาคู่ของสภาพว่าเมือนใดเฉยเดียวคู่ของเมื่อเขาขา ค้างในมันก็หห่มันเดี๋ยวปลอกอะไรมีมาหนึ 2, ่งดส์สองหนึ่งโดอ์สามหนึ่งดส์สี่เป็นดีเวียงมันกูผายกูดังเอาไว้เงาลายตัวไหนพี่ดาวเสาคือมึงสมัยที่เยีย่ยมเยลเองเขาแน่ยตีเลยว่าทักหลังกูเจ้าคือว่าอยอกวันคนไหนมันก็โยกเขาแทางอินค้างลอยยกเขา อาหึงปารมาสูงสุดได้ก็ยังมันเขาบ่ไาในทีหไม้พงต้าพงโจก็รวยอยู่นทําไม่เอาแย่า了เลมันมันสร้างผู้เขียนหาผู้เขียนในที่นั้มันฮักหลังเหมือนอะไรน่ะเอออันไหนอันเสียไปถ้าสั่งอยู่มันเมือนอะไรจุงเตื้อเลยกองกัดกันดังปีน้องไหวเจือนเห็นคนมึง กลุ่มลองไม้พุ่งตาพุ่งโจ้สุดเฉลี่ยกันได้เลลองที่พึ่งพินเนี่ยใจห้ามใจห้ามเมียนห้ามเมียนห้ามกูก็ปนั่หันจริ้งเลยเสียนปาลับพิธีละเงาลายอันมีอยู่เป็นอยู่แลอันมีรองปัญหาพิศนาปอนของเจอแรงเอาไว้นั่นแหละเพราะหลังตอนหนึ่งเนี่ยมาตรงดักเอฟซีผูนแผงฝากแชร่ผืนพีไร่กันเพิ่อด้วยหันการไกล จองใส่หูเป่าลงของเสียเอาขึ้นสิได่ดับสิได่สตีนะ้าเจ้าคือในเมืองไทยสิ์ใดเขาเขาจ้างตุ๊กเป็นเครื่องมือเบิ้ลเปิ้ลจ้างเขาเขายังกันกอบนั่นแหละในทางการเมืงเองนี่พอตุ๊กเป็นเครื่องมือเว่อออกยากน,ะออน้าเมื่อวันจ้างกู้นัน่งลำลาว่ายอดซึ้งนีมันใครต่างห่างกุ้อ่ะ มันมีน้ำใจรองพ้องพองอ่งาอาม่าเขา FC, ้ายู f ออาม่าเขา้าแอฟพีเอ็นีเนยเาีมื่อนี้เกาหเมื่อสิสังกว่าได้เป็นตัปีเป็นอะรู้วันหมือนไสังกว่าได้เป็นคาลิเป็นอะรู้วันหมือนไงสังกว่าได้เป็นเจ้ากินอะรู้วันหมือนไงปีว่าวันจอมเรียกก่อห้มงอะไรตัวเป็นเครื่องมือเป็นรู้ ดับจริงได้นห่ได้เหตดแต่จริงได้คกเหมือนสวงไหาบาร้องับจริงได้ปัดปืนอําจะว่าก่บเฮ็ดคาลิปคาลอบเสิแลเรียนดังของหลังจานก็ตีเลยว่าเจาเรียนปีนนกออะไรหนดดาเมือม่อไหนบดสุด